โอ้ บักห่ามึงเอ้ยเนาะ จังซี่มึงก็กล้าเว้าเนาะ มันงามปานนั้นติเมียมึงนั่นน่ะ มึงก็มาว่าเมียให้เมียกูคักแท้ เอ้อ ปาดว่าเมียกูอืดอึงลึง คืออึงยืนได้พะนะ โอ้มึงก็เกินไป ได้เมียใหม่แล้วมึงสิมาเว้ายามกันจังซี่ติบักเพี้ยน ฮะ เออเดี๋ยวกูสิไปเบิ่งกูสิไปเบิ่งว่ามันงามปานใดเมียมึงอะ มึงสู้เมียกูได้บ่เดี๋ยวนี้ ว้ายมาว่าเมียกูอืดอึงลึงจังใดเดี๋ยวนี้หน้าท้องแบนราบขึ้นหน้ากองนี่ตัวบักปอบมึงเอ้ย ภาษาได้เมียใหม่ก็กล้าคุยเนาะ กูก็อยากรู้คือกันแล้วว่ามันมันสิงามปานใดนี่วะ กูบ่มีเงินไปซื่อๆ แน่มึงยังบ่เซาอีกมึงยังบ่เซาอีกบักสันดานเอ้ย มึงยังบ่เซาอีก มึงยังบ่เซาอีกติฮะ ปะโธ่ เอาเฒ่าเป็นหยัง ลุกโอ้ย อิหยังล่ะ โอ้ยข่อยสูนให้บักปัก
เขา
เป็นหยัง
แม่นหยังก่อยข่อยฟังแต่โดนแล้วดิจะไปขึ้นได้ตัดอู้ข่อยเกาะ
เอาข่อยตัดอู้เจ้าติ
เอาตัดอู้ข่อยตัว
ว้ายว้ายข่อยขอโทษเอาข่อยขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นหยังกันก็ว่าข่อยฟังกันนะมันเป็นหยัง
โอ้ยบักปากมันได้เมียไหม
ฮะ
เออแค่นี้ละบักงัวเอ้ย
แล้วมัน แล้วมันได้เมียไหมแล้วมันเป็นหยังบัดเนี่ย
โอ้งัวกว่า มันได้เมียไหมมันว่าเมียมันงาม งามกว่าเมียข่อยก็คือเจ้า หน้าท้องเขาดีหุ่นเขาดี ปัดท้อมันมาว่าเจ้าเนาะ มันบอกข่อยไปหามันเลยคันอยากเห็นน่ะ
เจ้าศูนย์เจ้าตัดอู้ข่อยได้กี่
ตัดเลยแล้วมันว่าให้เจ้าเนาะข่อยสูนเนาะ
อ้าว
ข่อยปกป้องเจ้าเนาะข่อยบ่มีเงินไปซื่อๆเดิเดี๋ยวนี้ คันข่อยมีเงินไปข่อยไปแล้ว อีไปเบิ่งเมียมันเนี่ยมันงามกว่าเจ้าบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวข่อยสิไปยืมเงินป้าอยู่
เฮ้ย
เป็นหยัง
จะไปยืมเงินพันนี้หยังเงินข่อยก็มีเอา นี่ข่อยมีพันร้อยอยู่เอาไปพันหนึ่งเอาโจ้ไปข่อยร้อยหนึ่งข่อยไปซื้อน้ำกิน
โอ้ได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 ้
ไปเบิ่งกันนาไปเบิ่งกันนา
ก็ยังว่ามันสิมางามเท่าเจ้าได้จังไดซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เอ อ
โอ้บักอันนี้ใส่บ่ได้
ศูนย์เห็นแล้วก็ว่ามันในปัตตภีนี่ข่อยแล้วงามเจ้าว่าบ่
โอ้ แม่น คาถานิสากลโลกนี่พู้นแหล้วเจ้าล่ะงามที่สุด
เนาะ
อืม
จะไปเบิ่งมันกันนะเบิ่งในหน้าท้องข่อยเบลล่าปหน้ากองมันว่าข่อย
แม่น แม่นอีหลี
อิหยังก็อึ้งยืนได้ติ
อืด อืดอึ้งลึง
โอ้อืดอึ้งอึ้ง
แม่น
อึ้งยืนได้มันนางสิได้ติ
เออโอ้ยอย่าอย่าตอกย้ำมันบ่แม่นความจริงเฒ่า มันบ่แม่นความจริงเฮาบ่ต้องเว้าเฮาเอาความจริงมาเว้ากัน
ข่อย ข่อยผู้งามเนาะ
โอ้โธ่คันบ่งามข่อยสิเอาเจ้าติเฒ่า
หน้าหน้า
<laughs> ข่อยสิ คันบ่งามข่อยก็ไปหาผู้ใหม่แล้วตัว
ไปเอาไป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 
ไปเลยเด้เนาะ แล้วข่อยไปจัดการมันเลย
ไปหามัน คันบ่พอนี่ในนี่ในนี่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 
แม่นหยัง
จำโลดจำโลด
จำได้อยู่ติเฒ่า
เออ
จำได้ก็จำได้เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยก่อน อย่าไปให้มันเบิ่งว่าเมียกูงามขนาดไหนนาน
นั่น
เอ้ย สิมาสู่เมียกูได้จังใดวะ
ไปเลยเถ่าไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วติให้ไปอีหลีติ
ไปเลยเออ
อาจสิกลับช้าจักหน่อยเด้อเฒ่าเด้อ
บ่เป็นหยังเลยบ่เป็นหยังเลย
คอยสิถ่ายรูปมาเบิ่งเลยว่าโอ้ยมันสิมา
ถ่ายรูปมัน ส่งไม่ข่อยเบิ่งได้เด้อเมียมันน่ะมัน
งามเท่าเมียข่อยได้จังใดเดี๋ยวนี้
เออมันสิผู้งามกว่าข่อยบ่
เออ แม่นแม่นข่อยไปก่อนเด้อเฒ่า
เออ ถ่ายไม่ข่อยเบิ่งเลยนะเฒ่า
เออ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 
ปะโถ บักห่านี่หาว่ากูอึ้งลึงคืออึ้งยืนได้วะนี่แหม เจ็บจังวะ โอ้ย